เสียงที่ท่านจะได้รับฟังดังต่อไปนี้ เป็นการบรรยายพระอภิธรรมมัตตสังคหะปริเฉทที่หนึ่งถึงเก้า บรรยายโดยพระอาจารย์บุญมีเมธางกูล ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิอภิธรรมมูลนิธิ ซึ่งท่านได้บรรยายไว้ในขณะที่ยังครองเพศฆราวาส มูลนิธิอภิธรรมมูลนิธินี้ เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นมา เพื่อการเผยแผ่พระอภิธรรมปิฎก ให้ปรากฏอย่างกว้างขวางในประเทศไทย พระอภิธรรมปิฎกนั้น เป็นธรรมะที่ละเอียด ลึกซึ้ง แสดงถึงสภาพธรรมตามความเป็นจริงของแต่ละสิ่ง ที่ปรากฏอยู่รอบตัวเรา ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต อาจกล่าวได้ว่า พระอภิธรรมปิฎก คือหมวดธรรมที่เป็นการแยกองค์ประกอบของสิ่งต่างๆให้มีหน่วยย่อยลงไป จนถึงหน่วยที่เล็กที่สุด และ แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยย่อยเหล่านั้นว่า มีกลไกการทำงานกันอย่างไร และแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยย่อยเหล่านั้นว่า มีกลไกการทำงานกันอย่างไร และจะให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นประการใด ผู้ที่ศึกษาจนมีความเข้าใจแล้วมักจะกล่าวกันว่า วิทยาศาสตร์เป็นเพียงส่วนเล็กๆของพระอภิธรรมปิฎก เพราะวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้เฉพาะสิ่งที่เป็นรูปธรรม ที่สามารถพิสูจน์ได้เท่านั้น แต่ยังมีรูปธรรมอีกหลายประเภท ที่อยู่นอกเหนือการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ดังนั้นเมื่อกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในขณะนี้ ยังไม่สามารถพิสูจน์รูปธรรมได้ทุกประเภท จึงไม่ต้องกล่าวถึงว่าวิทยาศาสตร์จะสามารถพิสูจน์สิ่งที่เป็นนามธรรมได้หรือไม่ แต่สิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้เหล่านี้ ล้วนปรากฏอยู่ในพระอภิธรรมปิฎกทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายถึงเรื่องของความรู้สึกนึกคิด ซึ่งเป็นกระบวนการทำงานของจิตที่เรียกว่าวิถีจิต กระบวนการทำงานของกรรมและกิเลสที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท กระบวนการเวียนว่ายตายเกิดที่เรียกว่าภพภูมิและอีกหลายประการ สิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นสิ่งที่คนทุกยุคทุกสมัย ต่างพากันสงสัยและต้องการพิสูจน์หาความจริง ซึ่งในใจของแต่ละท่านอาจเคยมีคำถามว่า พระพุทธเจ้ามีจริงหรือ ผีสางเทวดามีจริงหรือ นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ ชาติหน้ามีจริงหรือ บาปบุญมีจริงหรือไม่ คนเราระลึกชาติได้จริงหรือ และคำถามอื่นอีกมากมาย แต่ทุกสิ่งที่ท่านสงสัยนั้นสามารถหาคำตอบได้จากการศึกษาพระอภิธรรมปิฎก เพราะพระอภิธรรมปิฎก จะพาท่านไปพบกับความเร้นลับของชีวิต และ เมื่อท่านศึกษาจนเกิดความเข้าใจแล้ว ท่านก็จะสามารถวางแนวทางชีวิตของตนได้ด้วยความไม่ประมาท และสามารถมีความสุขกับชีวิตได้ตามสมควร ขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่า พระอภิธรรมปิฎกมีจำนวนทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ แบ่งออกเป็นเจ็ดคัมภีร์ แต่เพราะพระอภิธรรมปิฎกนั้น มีเนื้อหาที่ละเอียดละออพิสดารเป็นอย่างยิ่ง ยากแก่การศึกษาและทำความเข้าใจ ด้วยเหตุที่ต้องการให้เกิดประโยชน์อันไพศาลแก่คนทั้งหลาย พระอนุรุทธาจารย์จึงได้รจนาย่อลงเป็นคัมภีร์ที่ง่ายแก่การศึกษา เรียกว่าอภิธรรมมัตตสังคหะ โดยแยกแยะลำดับเรื่องราวให้เป็นลำดับง่ายต่อความเข้าใจ มีจำนวนเก้าปริเฉท ซึ่งเสียงบรรยายของท่านอาจารย์บุญมีเมธางกูล ที่ท่านจะได้รับฟังต่อจากนี้ เป็นการอธิบายขยายความจากเนื้อความอันเป็นภาษาบาลีทั้งเก้าปริเฉท ออกมาเป็นภาษาไทย พร้อมกับยกตัวอย่างประกอบการอธิบายที่ง่ายแก่การเข้าใจ และเนื่องจากเป็นการบันทึกเสียงที่เกิดจากการเรียนรู้ตามความเป็นจริง ก็จะทำให้ท่านได้รับอรรถรสจากการซักถามและคำตอบของผู้ที่สงสัย ในระหว่างฟังการบรรยาย จะทำให้ท่านรู้สึกเหมือนกับว่า ท่านได้ร่วมอยู่ในห้องเรียนในขณะนั้นเลยทีเดียว และเพื่อประโยชน์แก่ท่านสาธุชนทุกท่าน ขอนำท่านไปสู่การศึกษาพระอภิธรรมอย่างง่ายๆได้ณบัดนี้